กิมจิแล้วได้สองกล่องครับทุกคน นะ สองกล่อง คนแป้งข้าวเหนียวนะคะทุกคน คนให้มันสุกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาซื้อแครอท เราจะไปทำกิมจินะคะทุกคน เราจะไปเอาผสม เอาไปผสมใส่หน่อยนะคะ เพราะแครอทน่ากินมากเลยค่ะ เราจะไปทำกิมจิ เราจะไปซื้อแอปเปิล แอปเปิลกิโลละสามสิบเป็นของสเวนเป็นของสวีเดนเนาะ น่ากินหรือเปล่าก็ไม่รู้จะลองกินดูก่อนนะทุกคนเนาะ จะพามาดู กะหล่ำปีม่วงพี่น้อง โอ้ฟักทองก็โลละยี่สิบ แต่พี่ตาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ กะหล่ำปีสีม่วง จะพามาดูกะหล่ำปีสีแบบไปซื้อผักจะไปทำกิมจิ อันนี้ลูกสนอันนี้ กินได้นะคะทุกคนเอาเมล็ดมันน่ะเนาะ ไม่รู้เขาขายโลเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย นี่จ้ะ ผัก แล้วคงเอาไปไม่เยอะนะ เราจะไปกินดูก่อน ถ้าทางมันน่ากินมากเลยทุกคน เป็นของคิดว่าเป็นของสแวนเออของสแวนนะคะแอปเปิล อยากกินเนาะ จะซื้อใส่ถุงไปกินสักสองสามลูก กิโลละยี่สิบเก้า แพงอยู่นะ ของของฝรั่งก็ ไม่ใช่มาจากประเทศอื่นนะมาจากของสวีเดนนี่แหละ ทุกคน เราจะมาเอากระหล่ำปีนี่ก็แพงอยู่นะ กระหล่ำปีนี่ก็สามสิบกว่า เออกิโลละยี่สิบหกเนาะ นี่ค่ะ เอาไปสักสองหัวเนาะ จะเอาหัวใหญ่หรือเอาหัวเล็กๆดีกว่า เพราะว่าเราจะไปทำกิมจิ แต่ไม่มีหัวไชเท้าเลยหัวไชเท้าไม่มีค่ะทุกคน เอาหัวไชเท้าที่ไหนเนาะ นี่ค่ะทุกคน พี่น้องเราจะไปหาแคบหมูก่อนนะ แคบหมูเราอยู่ไหนเออ ว้าว เจอแล้วค่ะ แคบหมูนะคะทุกคน เราจะมาซื้อแคบหมู ป๊อปคอร์นอันนี้ก็อร่อยนะทุกคน มันจะมีน้ำผึ้งเนาะ เออ เอาแคบหมูไป เอาแคบหมูไปกิน นี่ค่ะแคบหมูฝรั่ง ไปสักสองถุง โอเค โอเค โอ้ย จะมาหาผัว แค่หมูสองถุง กับป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นใส่ชีส เราใส่คาราเมล ของกินเพียบเลยทุกคนแต่ว่าเราไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เราจะไปจ่ายตังค์ดีกว่า อาหารนก เราไปดูอาหารนกก่อนทุกคน เพราะว่าอาหารนกที่บ้านเราเราเอานกเอามีนกอยู่ นี่สี่สิบเก้า อ๋ออันนี้สำหรับนกน้อย นก นก เออไปหาอาหารนกอันนี้มันนก ว้าอาหารนกเราจะซื้ออาหารนก มันเป็นอาหารสุนัข อาหารสุนัข มีแบบแช่เย็นด้วยแช่แข็งด้วยนะอาหารแมว นี่เป็นอาหารนกทุกคน สี่สิบสองคนมันไม่มี เราจะเอาไปสักใส่เอาไปเอาไปถุงหนึ่งก็เราไปเทใส่กล่องแล้วเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเราจะมาทำเตรียมกิมจิกันเนาะเราไปจ่ายตลาดมา โอ้ยตาย เราไปซื้อกระเหล่านี้มาสองหัวเนาะ สองหัวใหญ่เลยเราจะทำกิมจิไว้กินตอน ตอนนี้เครื่องมันจะมีผักกาดนี่สองหัว แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะหนึ่งหัว ขิง กระเทียม แล้วก็แอปเปิลเขียว เราจะใส่เนาะเราจะใส่ประมาณสักลูกครึ่งนะ หอมเราจะใส่หัวใหญ่เลย เนาะแล้วก็ เราจะเอาผักแช่น้ำเกลือก่อนนะให้มันนิ่มก่อนนะทุกคนเราถึงจะ มาทำเครื่องมันเนาะ เอาแช่ไว้หลายชั่วโมงอยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตา พี่ตาจะเอานี่แช่น้ำเกลือประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงอยู่นะคิดว่านะ เนาะพี่ตาลงมือหั่นก่อนนะคะ พี่น้องลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีแป้งข้าวเหนียวด้วยนะทุกคน เราเอาแป้งข้าวเหนียวมาเคี่ยวให้มันเหมือนกาวที่เรา ให้มันเหมือนเป็นแป้งให้มันสุกหน่อยนะเหมือนที่เรา ที่เราพับถุงสมัยก่อนนั่นนะพับถุงใส่กล้วยกล้วยกล้วยทอดนั่นแหละ เคี่ยวเคี่ยวข้าวเหนียวก่อนเดี๋ยวพี่ตาจะทำให้ดูเนาะ นี่ค่ะกิมจิอันนี้อันนี้ไม่สวยแล้วก็ไม่เอาเนาะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะงกกินทุกอย่างแบบนี้นะทุกคนเนาะ นะพี่ตาจะหั่นหั่นแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกหลายขั้น ขั้นตอนอยู่นะคะทุกคนเคี่ยวแป้งแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะไปคนคนให้มันสุกแป้งสุกแล้วก็เอาให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเจ้า แป้งข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะทุกคน ให้มันเย็นก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ เราจะมาปั่นเครื่องทำกิมจิก่อนนะทุกคน ข้างในนี่ก็มีแอปเปิลลูก แอปเปิลเขียวนะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมแดงหัวใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็กระเทียม แล้วก็ ขิงนะคะทุกคน พี่ตาไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เอาใส่ไหไปแล้วค่ะ เราจะมาปั่นรวมกันก่อนนะคะทุกคนนะ เอ้าไฟไม่ติดเหรอตัวเอง อ๋อ แล้วขอปั่นก่อนนะเสียงมันจะดังทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เทใส่ไปเลยเจ้า โอ้ยตาย นี่ค่ะเครื่องมันเนาะ เครื่อง เครื่องเคียงใส่น้ำนิดหนึ่งก่อน ล้างหม้อ ล้างไหเฉยๆ แต่ว่าปกติก็จะไม่ใส่น้ำนะทุกคน แต่เราอยากใส่เนาะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็เราจะใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ โอ้เหนียวมากเลยแป้งข้าวเหนียว นี่เป็นแป้งข้าวเหนียว กะเอาค่ะ เพราะว่าพี่ตาม อุ้ยตายกระเด็นเลย น้ำปลาเราก็จะ น้ำปลาเราจะใส่สิบสองช้อนนะ สิบห้าช้อนดีก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกช้อนนี่แหละทุกคนเจ้าค่ะ น้ำตาลแล้วก็จะใส่ประมาณสักสี่หรือห้าช้อนดีกว่า เราจะใส่น้ำตาลด้วยนะทุกคนเจ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหกช้อน เราชิมก่อนนะ ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ แล้วก็ใส่ ผงนัวหน่อยนะทุกคนจะได้แซ่บๆเนาะ อืม แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริก หนึ่ง สอง สาม สามช้อนพอ สามช้อนครึ่งกับสี่ช้อนนี่แหละ สี่ช้อนกว่าๆ เราก็จะใส่ แครอทเข้าไปด้วยนะทุกคนนะ จะได้อร่อยอร่อยทุกคน พี่ตาขอใส่ถุงมือก่อนนะพี่ตาจะปั้นแล้วนะทุกคน ใส่ถุงก่อนนะเดี๋ยวท้องค่ะ
Det där
ต้องใส่ถุงก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ แป้งมันเหนียวไปหน่อยนะเราใส่แป้งเยอะไป นี่ค่ะหอมหอมมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ แล้วก็ชิมดูนะทุกคน อร่อยไม่อร่อยก็ สามวันก็กินได้นะคะทำเสร็จแล้วก็เอาไปข้างนอกสักคืนหนึ่งเอาวันหนึ่งเนาะ อุณหภูมิในบ้านนี่แหละ สักวันหนึ่งแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยนะคะทุกคนตู้เย็นธรรมดาเรานี่แหละ
Ja, ja, fan.
ชิมได้นะคะทุกคน
Göra lite jobb under.
เราขาดอะไรเราเติมได้ตลอดนะคะทุกคนนะ มาเพื่อนๆมาเริ่มต้นกันทำ ยัดไส้เข้าไปก่อนเนาะอีกอุ้ยเราก็ลืมใส่ถุงมืออีกข้างใส่ถุงมืออีกข้างไม่ได้ใส่ทุกคนเจ้าค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยใส่ถุงเนาะเราเสร็จเราค่อยใส่ถุงเนาะ นี่ค่ะ ผัวก็คุยเสียงดังมากเลยไม่เกรงใจพี่ตาเลย เห็นไหมเอ่ยพี่น้องเห็นเนาะ นี่ค่ะ พี่ตาก็ทำเยอะอยู่นะทุกคน เนี่ยถ้าเราไม่ทำเยอะมันก็ จะได้อร่อยแซ่บๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ถุงนะทุกคนเนาะ เวลากินเราแค่ตัดเอาพี่น้องแซ่บกว่า ที่เราทำเป็นเป็นชิ้นๆนั่นน่ะ มันก็แซ่บได้หลายแบบแต่ทุกคน แป้งจะเยอะหน่อยนะอาจจะเปรี้ยวไวอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ใส่ถุงแล้วก็ไว้ข้างนอก นะคะ แล้วก็ให้มันเสร็จก่อนนะแล้วค่อยใส่ถุง พอไหมเอ่ย นี่เราไปข้างล่างเนาะไม่พอเนาะ
And you're doing
อันนี้เราไปข้างล่างได้นะทุกคน อันนี้เราไปข้างล่างถ้วยถุงได้นะเนี่ย เพราะว่า โอ้ย กิมจิแล้วก็เสร็จแล้วนะทุกคน เราจะขอใส่ถุงกันนะ ไม่ใส่ถุงมือ เพราะว่า ถุงมือเรา เละไปหมดแล้วทุกคน นี่ค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงมันเลยค่อยจกมากินเอาเนาะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามหน่อยนะพี่น้องนะ เห็นไหม โอ้ยเละไปหมดเลยถุงไม่เป็นไรหรอก น้ำมูกก็ไหลเพ เพผัก ข้างล่างนี่น้ำเยอะมากเลยพี่น้องเจ้าค่ะ น้ำข้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วกิมจิ ไม่เป็นไร ตอนนี้โอ้ยเครื่องเยอะมากเลยดูสิ สองวันก็เปรี้ยวแล้วนะทุกคน กินได้แล้ว ตอนนี้ก็กินได้อยู่นะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนถุงใหม่ ถุงมันเละไปหมดแล้วทุกคนจ๋า เราน่าจะเอาถุงถุงหิ้วใส่เอาเนาะ อ่าเทใส่ถุงหิ้วเอาดีกว่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน กิมจิ Pitha นะคะ